ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ค่ะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Dragon raja rerise นะครับผม อ่าวันนี้ขอพูดขออนุญาตพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องตัวที่จะเข้านะครับ เร็วๆนี้เลยก็คือน้องไม้นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นในส่วน การดองดองตั๋วตู้ละเจ็ดสิบนะครับ เราสามารถซื้อตั๋วเอ่อพวกนี้ดองไว้ได้ ถ้าเกิดสมมุติตัวละครที่เพื่อนๆต้องการอย่างเงี้ยเล็งไว้เพื่อนๆก็สามารถดองยาวได้เลยครับ
どうしたの無表情で。
สี่ห้าตู้
今にも死にそうな顔してるわよ。
เปิดไปเพื่อนๆก็จะได้ห้าดาวลุงฟรีแน่นอนสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเกมนี้ต้องดองหลายๆตู้แล้วค่อยเปิดตัวเดียวนะ
まるでかわいそうなウサギ。熊に捕まって
เพราะว่าถ้าเกิด
お尻を振られちゃったとか。
เราไปเปิดแยกตู้มันก็ สองสาม ดาวมันก็ไม่เก่งสักทีนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ให้ให้ดูก่อนนะว่าเซฟนอกตอนนี้ก็มีในส่วนเจ็ดบาทเมริโอดัสแล้วก็อลิซาเบธนะครับ ก็แสดงว่ามี collab อนาคตเซฟโกบอลก็ต้องมี collab เจ็ดบาทเหมือนกันแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเกิดสมมติใครกะว่าจะดองตั๋วไว้เปิด limited เจ็ดบาทก็สามารถทำได้แต่ว่านานแน่นอนนะเพราะว่าเพราะว่ามันเพิ่งเข้านะครับ
ダンスが好きよ。でもパーティーだけど、賑やかな場所は苦手なんだ。
อ่ะต่อไปเป็นส่วน tier เซฟนอกอันนี้หมีเคยลงไว้แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล็งตัวไหนก็สามารถดองได้ ตู้ต่อไปนี้ใบให้คือไมค์นะครับไมค์อยู่ ศูนย์จุดห้า เห็นตัวแรกไหม อ่าต่อไปเป็นตัวบนนะครับ ตัวบนส่วนใหญ่ทีศูนย์เก่งหมดเลย แต่ว่าอยู่ที่ว่าทีม ถ้าเกิดเล่นทีมไฟอยู่แนะนำตัวขวาบนเลยครับ เพราะว่าเป็นในส่วนชู combo กับจอมุงการนะครับ อันนี้จะเป็นตัว burn ที่ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ตัวสุดท้ายเลยอะ
私、
เพราะนั้นถ้าเกิดสมมติก่อนโอ้ก่อนว่าตู้นี้ว่าจะเข้าตั้งหกเจ็ดตู้อย่างเงี้ยเราดองไว้ใช่ไหมนี่วิธีการดองนะครับ
お姉ちゃんがいるんだけど、もう何年も会ってないし。
นี่เจ็ดวันเห็นไหมเราจะได้วันละใบก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำภารกิจมันจะมีแจก อ่าแล้วก็ไปในส่วนการซื้อนะครับหกสิบใบตรงนี้ ก็เอ่อถ้านับจริงๆก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าใบ เพราะว่ามันมีกิจกรรมทำด้วยนะครับ กิจกรรม นี่มีตีบอส นี่ ไอ้พวกนี้จะแจกตั๋วครับประมาณสามก็คือเอาสรุปหมีสรุปให้ฟังเลยตู้หนึ่งได้ประมาณเจ็ดสิบใบครับ อันนี้แบบฟรีเลยนะ ไม่ต้องเติมใช่แต่ว่าใช้ไปซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติเพื่อนๆดองตั๋วเนี่ยสมมติถ้าเกิดชูกับจอมวงการมาอีกประมาณหกตู้ใช่ปะก็คือสี่ร้อยเราก็เราก็ดองทั้งหมดหกตู้ใช่ปะก็คือสี่ร้อยยี่สิบตั๋วถูกไหมเราก็จะสามารถชูเข้ามาเมื่อไหร่ก็กดบึ้งเดียวเลยจบเลยครับ เอ่อห้าดาว ห้าดาวลุงแน่นอนแค่นี้ครับจบแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวละครที่มาใหม่น้องไม้นะครับ skill น้องไม้ก็จะเป็นในส่วนการเลื่อนไหล แล้วก็มีการหายตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดเข้ามาตอนนี้ก็คือ ที ศูนย์ เลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซฟนอกตอนนี้ไม้ก็ตกมา ศูนย์จุดห้า นะ ก็สำหรับใครจะเปิดไม้ก็ทีมกายภาพนั่นแหละเล่นเลื่อนไหลนะครับ แล้วก็ที่เด็ดๆก็คือมีในส่วนการหายตัวด้วย ก็เผื่อใครอยากจะเปิดก็สามารถจัดนางได้นางเก่งจริงนะคูลๆเลย ก็ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็จบกันไปเพียงแค่นี้ <laughs> มันจบไปยังเลยวะ ไม่หรอกแต่จริงๆหลักๆคือการจะดองเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีเพชรครับ เพราะว่าเพื่อนๆต้องใช้เพชรซื้อเยอะมากนะ ถ้าเกิดเราคำนวณแล้วอะ เนี่ยมีเพชรก็ไม่พอเพราะว่าตอนนี้เปิดตู้ limit เปิดตู้ธรรมดามากกว่า โอ้ใช้ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เยอะอะประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเลยมั้งอ่ะเดี๋ยวมีคำนวณแป๊บนึงนะ เครื่องคิดเลขมีอยู่ปะวะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบคูณหกสิบทุกตู้อะเป็นเงินเท่าไหร่ ใช้เพชรเท่านั้นแหละครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องเก็บเพชรครับทุกตู้หนึ่งหมื่นห้าพันเพชรรอไว้เลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติตู้ชูจองมูลการมาสักหกตู้ใช่ไหมหกตู้เจ็ดตู้ก็แล้วแต่เอาเจ็ดตู้ก็ได้ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมตู้หนึ่งเนี่ยครับหมื่นห้าหมื่นห้าทุกตู้ถูกไหมก็แต่ว่าเพชรพวกนี้เราหาฟรีได้ไงถูกปะ ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะได้ตัว limited ที่เอาแบบฟรีเลยแบบดาว max มันก็ต้องแบบนี้แหละครับ ก็แค่นี้แหละครับ
サークルイベント。
ทีมไฟของหมีให้รีวิวหรือเปล่า ตอนนี้หมีทำเป็นในส่วน ฟิงเกอร์ ยู อาร์ แล้วตอนตอนนี้คิดอยู่ว่าฟิงเกอร์ ยู อาร์ ห้าดาวเดี๋ยวจะมารีวิวครับ คือตอนนี้มันก็ซีซ่าตีไม่เข้าเลย ยู อาร์ ตอนนี้ถ้าเกิดห้าดาวนี่จบเลย เนี่ยแล้วก็ทีมไฟหมีก็เล่นอยู่ แต่ว่าหมีไม่ได้เล่นตัวใหม่นะ เพราะว่าไม่ไหวครับ <laughs> หมีหมีขี้เกียจเปย์แล้วอะก็เปิดไปเรื่อยๆทุกวันเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอแล้ว จริงๆดาวเต็มหมดแค่นี้ก็คือเก่งโคตรแล้วนะ โอ้ ก็ประมาณนี้แหละครับ เผื่อใครอยากให้รีวิวทีมไฟอีกก็สามารถบอกได้นะ ทีมสายฟรีหมีมองว่าทีมไฟครับ ไฟบวกพิษนี่เล่นง่ายมาก damage มันแรง ผ่านด่านง่าย อีกอย่างนี่มันเป็น sup ถ้าเกิดเอานี่ออกไปต้องเอาตะแก่ออก ซึ่งจะทำให้โจมตีพิษหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดสมมติเอาแทนนอตันฟิกเกอร์มันก็ไม่ได้ฮิวครับ มันก็จะไม่มีคนฮิวก็ตายง่าย ก็ประมาณนี้แหละ
幼少期母校の料理を教えてもらったの。
อ่ะโอเคครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Dragon raja rerise ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็มาเล่นทีมไฟตามหมีก็ได้ครับ อย่างน้อยก็มีคนทำไกด์ก็หมีคนนึงอ่ะอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับ ขอคนเล่นเกมจะมีความสุขนะครับ โอ้นี่ตอนนี้หมี พี วี พี ตอนนี้อยู่ไอ้นี่แล้ว ระดับสุลต่านแล้วด้วย <laughs> สายฟรีสายเติมน้อยตอนนี้เก้าล้านห้านะครับ โอ้โหเจอแต่ละ สิบแปดล้าน ยี่สิบห้าล้าน สามสิบเจ็ดล้าน กูไปไม่ถูกเลยนะประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ